Roblox สวัสดีครับ Roblox วันนี้จะพามาสำรวจสุสานใต้ดินนะครับ มีเสียง เรียกว่าเสียง แห่งความกดดันนะครับ ดูสิสุสานมันมีศพพ่อแม่มึงไหมเดี๋ยวพาไปดู ถ้ามีคอมเมนต์บอกกูด้วยไอสัตว์ ขออภัยสำหรับความก้าวร้าวนะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ผีเข้า กูควรจะไป เริ่มสำรวจตรงไหน อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ มีรูปภาพเหมือนเป็นตัวอิฐบล็อกที่รูปร่างเหมือนมนุษย์ เฮ้ย หน้ามึงขาวไปไหนนะอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรตกกดดูสิ จิ้มดูสิ จิ้มแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ทำไม ไฟฉายมันเปิดตรงไหนวะ โอ้นี่เราเปิด เฮ้ย มึงส่องเหี้ยอะไรกู ไอเบคอน แล้วกูดึงผมแม่งไปใส่กระทะทอดเลย แม่งสักชื่อเบคอน กูจับแดกแม่งเลยสัตว์ ขออภัยสำหรับความก้าวร้าวนะครับ ผีเข้านะฮะ เฮ้ย โอ้ เสียงวิทยุนะฮะ ก็เป็นเพลงสากลยุคเก่านะฮะ ไม่รู้เปิดให้ผีฟังหรือเปล่า โอ้ นี่มีไฟฉายนะฮะ สุสานทำไมไม่มีศพ ศพมันอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเขาทำเหี้ยอะไรกัน เขากำลังทับซิดกัน ทับซิดกันอย่างเมามัน เป็นการนั่งแล้วก็ลุก ลุกแล้วก็นั่ง เฮ้ย แม่ง อะไรวะเนี่ย เป็น ห้องโถงสุสานนะฮะ โอ้ สุสานเนี่ย โอ้ เก็บศพเยอะเลยไง คนตายเยอะ กูเก็บไม่ได้นะมึงหกทำไมเนี่ย หกแล้วก็ต้องเก็บได้ดิ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย ห้องท้องฟ้า สตาร์แมน กระจกเงา ตะแกรง เหมือนจะเป็นการสื่อสารอะไรบางอย่างนะฮะ เท่าที่สังเกตและวิเคราะห์ สิ้นสุดของโลกไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็น ฆ่าทุกคนตอนนี้เราต้องใช้ชีวิตใต้ดิน เราต้องฆ่าทุกคนเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตใต้ดิน กูวิเคราะห์มึงถูกไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย มีดนตรีกดดันความรู้สึกนะ ได้ยินไหม ฟังดีๆ ฮิอมฮิอมคุยตุยฮิเป่าคุย กระโดดขึ้นไปดูสิ มับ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  หอบหอบ หอบ โอ้ย หอบนะ งั้นสูง กูดันด้นความหอบมากูเจออะไรบนยอดสูงสุดนี้ ไม่เจออะไร เจอแต่ Invisible Lego อะไรมึงนั่งอะไรฮะ เอา โบจ็อบกันซะแล้ว สถานที่นี้มันมีอะไร ทำไมมันถึงทำเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด มันต้องมีบางอย่าง มันมีเหตุผลของมัน ทุกอย่างมีเหตุผลของมันนะฮะ เหมือนพ่อมึงมีเมียน้อยเนี่ย พ่อก็มีเหตุผล ไปดีกว่านะฮะ เราไปจากพีระมิดนี้ ดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรมากไปมากกว่านั้นแล้ว นอกจากความใหญ่โตมโหฬารนะฮะ อย่าแตะพลังงานกระจก กูอยากแตะจังเลยฮะ ทำไมมันน่าแตะอย่างนี้นะ <coughs> อุ้ย มันเจ็บ ไม่แตะก็ได้ เชื่อแล้ว กูไม่อยากตาย กูไม่อยากเดินใหม่ ไปที่ห้องสวน ห้องสวนเป็นยังไงวะ สงสัยจริงๆ กูมาเจอ เฮ้ย ผีหรือเปล่านะ คน แต่งตัวสยองเลย มันพูดอะไรนะ มึงฟังรู้เรื่องไหมเนะฮะ มึงถอดหน้ากากมาคุยกับกูดิเจสันวอหี เป็นภาษาเขมรหรือเปล่าเนี่ย อะไรวะนั่นน่ะ exit นะฮะ ทางออก มันจะพาเราออกไปไหน เฮ้ย เรามายังสถานที่ใหม่นะฮะ ต่างไปจากสถานที่เดิมมาก อันนี้ก็ exit อันนั้นก็ exit ให้กูออกบ่อยยังไง stairway เสียงอะไรวะ เอ้ย ในนี้มีอะไร ได้ยินเสียงอะไรไหม มีขึ้นมีนาคม ปี 2057 ส่วนที่เหลือของพนักงานหายไปดูเหมือนว่าเราติดอยู่ที่นี่ ได้มีเสียงครวญครางนะฮะ เสียงเป็น ประมาณนี้ มีเป็นเหมือน เรียกทีวีหรือเรียกรูปภาพดีวะ น่าจะเป็นทีวี 360 องศา หรือข้างนอกมันเป็นอวกาศจริงๆ ดูได้มีเอเลี่ยนไหม มีเอเลี่ยนไหม เฮ้ย มันอยู่นี่นี่เอง โอ้ ใหญ่มาก ลงไปก็น่าจะตายห่านะ ทำไมมีหินอะไรเรี่ยราดอย่างนี้ มึงจะชนกูตกนะไอสัตว์ ก็โดดข้ามแบบชำนาญการ อะไรวะนั่นนะ ฉันชื่อ บีครูส บี บิก บีอูส บิคิอุส อ่านถูกไหมสตัดเทพเจ้าให้ฉัน 1,860 เอาไม่มีเงินนะ มาสำรวจให้กูไม่ได้พกเงินมาด้วยนะมึงมารีดกัน ทำไมฉันถึงต้องการใส่อยู่ในห้องอื้อฉาวนี้ ใครมีน้ำไหม จะไปรู้มึงไหม มีใครเห็นพี่ชายของฉันสไนลิอุสสไนลิอุสอุสอัสสไนลิอุสสไนลิอุสอุสพี่ยังเป็นคนเขมรแม่ง มีกลิ่นน่ากลัวที่นี่ใครมีน้ำไหม กินน้ำกินน้ำ แล้วถอดกางเกงก่อนนะมาดูตรงนี้สิมีอะไร มีท่อสีแดงนะฮะ ท่อสีแดง เอ้ยมีหลุมนะฮะมีหลุม ลงไปดิ มัน อุ้ย มันน่าลงไปไหมล่ะนะ กูมันน่าลงไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอตัวทำใจก่อน นะขอตัวทำใจก่อนดูตรงนี้ดิมันมีอะไร เอ้ยอะไรวะนั่นนะ มีควันตินทาราติโน่นะฮะผู้กำกับชื่อดังนะฮะแล้วก็นักแสดงเปเติ้ลคอซอนะฮะมีปัญหาปรึกษาซอนะฮะอะไรมันเขานั่งชุมนุมอะไรกันอยู่ฮะ โอ้ย ห้อง โอ้ยเสียวตีนเสียวตีนนะฮะเสียวตีน ไปกันเอาว่าไง สักป้าบสักป้าบอ่ะได้เวลาลงไปในหลุมสี่เหลี่ยมนี้แล้วนะ เชิญก่อนเชิญก่อนเลย เชิญก่อน เชิญก่อนเลยเชิญก่อน เชิญก่อนเลย ไป มากูบ้างกูเอ้ยตกแล้ว กูจะกลับขึ้นไปได้ไหมนะเนี่ย อะไรวะเนี่ยบนเพดานเบื้องหลังศัตรูอยู่ข้างหลัง ว่าไม่มีไป ไม่เห็นมี กูก็ตกใจเวอร์วังจังเลย เฮ้ย Invisible กูมาเจอมึงอีกแล้ว ฮะ อะไรวะนั่นน่ะ ทำไมมัน เป็นยืดยืดหยุ่นหยุ่นอย่างนั้น เข้าไปแล้วกูจะถึงแก่กรรมไหม คืออะไรมันเนี่ย เอ้ย มันก้อนเนื้อนะ ตายเลย เว้ย เอา Invisible พิทักษ์สิพิทักษ์ Invisible ยอดมนุษย์พิทักษ์โลก ไม่เห็นพิทักษ์เลย หนีไปแล้ว ได้เวลาสังเวย สังเวยเสยวัง แม่งหายใจด้วย มันมีชีวิต กินกูเลย เป็นไงแซ่บไหมพี่ ตอบหน่อยสิว่าแซ่บ โอ้ไฟฉายที่มันตกนี่ก็มีคนกระโดดลงไปเฮ้ยพี่เจสันวอหีพี่ทำอะไรของพี่น่ะโอ้โหสมที่แล้วที่เป็นฆาตกรโรคจิตแม่งฆ่ากูอย่างนี้เลย มีตรงอื่นให้กูสำรวจเฮ้ย หาย มืดมืดมืด อยู่มืดนานไม่ได้นะฮะ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ย ตายโดยไม่มีเหตุผล อะไรวะทำไมมาอยู่นี่แม่งมาอยู่นี่กันหมดเลยเกิดอะไรขึ้นวะ What the hell บอ เอ้ยมึงอย่าผลักกูไอ้สังขยามีเชือกปีนป่ายขึ้นไปนะมึงอย่าตกมาใส่กูนะ ขึ้นมาได้อย่างสันติสุขมีอะไรข้างบนนี่ เฮ้ย มึงมาไงเนี่ย มึงขึ้นมาได้ไงเนี่ย ไอ้พี่ก้อนตุบตุบ นะพี่ตุบตุบดีจังเลยมีรูตะปุ่มตะป่ำด้วยพี่ในรัศมีอำมหิตแรงมากเลยนะพลังอำมหิตนะ <coughs> อุ้ย กูตายโอ้ยโอ้โหดูสภาพตายได้ไงเนี่ยอะไรวะ ไปขึ้นไป อย่าดันกูอีกล้น ล้นนะเสือกดันกูอีก ชื่อบูแต่ใส่เสื้อแดงทำอะไรให้มันเข้ากับชื่อหน่อย มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างเลย มึงมีหลายตัวแล้วไงเนี่ย เฮ้ยห้องใหม่นะฮะอะไรวะนั่นนะเอ้ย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 ตายไม่ตายตายไหมตายไหมไม่ตายนะฮะนั้นเราก็ลองด้วย ไม่ตายนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นพิษเป็นภัย เอ้ย กูแข็ง แข็งแข็งแข็งโป๊กแข็งแข็งเหมือนตื่นตอนเช้ามาเลยโอ้ยโอ้ยแข็งโอ้ยโอ้ยมันแข็งมันแข็งโอ้ยโอ้ยแข็งแข็งแข็ง โอ้ยแข็งแข็งแข็งกูมองไม่เห็นเลยไม่มีไฟฉายนะมีไฟฉายบริจาคไหมตรงนี้มันคืออะไรกูมองไม่เห็น โอ้ต้นไม้ อุ้ยห้องธรรมชาติจำลองธรรมชาติปลอมๆกูนั่งปิกนิกได้ไหมเนี่ย จะหยิบส้มตำกับลาบมากินพูดแล้วน้ำลายมันสอยสอยสอยทำไมมันมืดอย่างเงี้ยนะ ขอความกรุณาขอแสงสว่างหน่อยนะฮะเฮ้ยมานี่หน่อยมัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย come on เป็นแสงสว่างให้กู go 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 พี่บูนะฮะพี่บู โอ้ยแม่งเอ้ยมึงตกคนเดียวพากูตกมาไกลเลยโอ้ มึงขึ้นดีๆสิขึ้นดีๆนะเป็น ตกแล้วก็คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย เอ๊ ฟังนะ คนกำลังไต่บันไดมันตกใส่กันได้ไง พี่ตกลงมาเนี่ยผมก็ตกลงไปนะ มันก็จะ ชิบหายกันเป็นระนาวแล้ว แล้วก็ตกกันระเนระนาดนะ จะตีระนาดเพลงค้างคาวกินกล้วยนะแต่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 อย่าตกนะเดินดีๆนะ ไต่ดีๆนะ ตกแล้วขี้เกียจขึ้นมาใหม่นะ อะไรวะนะ เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย หมดอยู่ไหนวะเนี่ย สุด อยู่ที่นี่ โอ้นี่มัน ปราสาทเปล่ามันเป็นเมืองเหรอ มันเป็นเมืองเหรอเป็นเมืองหรือเปล่า ใช่นิวยอร์กซิตี้ไหมมีความคิดเห็นอะไรนะฮะมีความคิดเห็นอะไร มาหงมาเฮอะไรวะนั่นนะสัมผัสดูสิ นี่คืออะไร เฮ้ย city เมืองนะฮะ โอ้มีหินโรยเรียงกันอย่างไม่เป็นระเบียบน่าจะเป็น ให้เราเดินไปนะฮะ เป็นการบอกทางทางอ้อมนะฮะเฮ้ยมาเป็นเพื่อนไหม เฮ้ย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  เฮ้ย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 ทางนี้ทางนี้ ตายอีกแล้วโอ้ยหัวใจวายหรือเปล่าตายแบบไม่ทราบอาการ อ้าว กลับมายังจุด เดิม เรารวมตัวกันโดยไม่ได้ดันหมาย เป็นชะตาฟ้าลิขิตมา เอ้ยแม่งอะไรวะนะสู่สารหาอะไรมันโอ้ ยังเดินไปไม่สุดเลยโดนฆ่าชีวิตไปซะแล้ว อะไรวะ งงเว้ย ไต่ดีๆไต่ดีๆไต่ยังมีสติ มีสติทุก ฝีก้าว ฮะ เอาสติเนี่ยเป็น มันเกิดอะไรขึ้นวะ มีเสียงดาบชงเชงชิงช่องชิงช่อง เสียงดาบชงเชงแล้วก็ตายกันทั้งหมู่คณะเลย เอาแล้ว มันคิดสั้นอะไรกันวะนั่นน่ะ เสียงดาบทรงเซงมันมาจากไหนงงงงงงเหลือเกิน เสียงดาบทรงเซงมาจากไหนวะ ทรงเซงน่ะ มันชงเชงมันทรงเซง อะไรวะ เสียงดาบทรงเซงมาแล้ว นะผมเสียเส้นเสม็ดเต็ดเลยตอนนี้นะผมรู้สึกเสียเส้นเสม็ดเต็ด ทางตรงนี้เขาไปไหนกัน โอ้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 กูจะได้ไปไหมนะโอ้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  เอาไปสิมาชนทำไม โอ้ย ไฟฉายตกเลย มีบางอย่างอยู่นอกกำแพง เป็นกำไรหรือเปล่า เสียงอะไรเฮ้ยหลุมใหม่ มันรูใหม่นี่หว่าโหเจอรูนั่นก็อยากจะลงรูเลยนะอย่างนี้เนี่ยอ๋อเราก็ต้องลงสักหน่อยแล้วแหละเจอรูแล้วเนี่ย มืดมากเลย มองไม่เห็นน่ะเดินตรงไปจะเจออะไรไหมเนี่ย อ๋อกูมืดมิดเลยทีนี้ ว่าโผล่นั่นน่ะ เฮ้ย เสียงชักดาบพร้อมกับความเจ็บ อะไรวะ แม่งเกิดอะไรขึ้นลงรูเลยแล้วกัน ลงรูแล้วตายนะฮะไม่มีอะไรนอกจากความตายนะฮะลงแล้วตายถ้าไม่ตายก็เพราะไม่ลงไง แต่นี่กูลงก็เลย เลือดลด เลือดผมลด เอ้ยเลือดลดไม่ใช่เลือดลด อะไรวะ เสียงดาบทรงเสียงมันมาจากไหนกูงง เสียงอะไรวะ กูนึกว่าเสียงตัวอะไร โอ้ย มายืนตันอะไรวะนะ มายืนตันน่ะเป็นลุงตันหรือไงฮะ ถ้าเป็นลุงตันนี่จะไม่ว่าเลยนะแต่อันนี้มายืนตันแต่ไม่ใช่ลุงตันเนี่ย พี่โถพี่ถังพี่โถเอ้ย สิ้นสุดยัง สิ้นสุดแล้วนะฮะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ เป็นเมืองนะฮะ โอ้กูนั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฆ่ากูบ่อยกูแสบคอ โอ้ยกูตายบ่อยเหลือเกิน งงแล้วพี่งงไหมผมงงนะเนี่ย มันตายได้ไงวะ ตายได้ไง เอ้ยเอ้ย
What's up?
มาทักทายแล้วก็จากไปไม่ปล่อยเวลาให้กูไปกดปุ่มเปิดไมค์เลยหรือไง ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไร มาจะไปไหนไปไหนไปไหนจะไปเหรอไปเหรอไม่ให้ไปไม่ให้ไปนั่นจะไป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  อะไรวะ ทำไมหน้ากูไม่ชัดวะโอ้โห โอ้ยหน้ากูเบลอหรือกูไม่ชัดเจน กูตายอีกแล้ว ตายโดยไม่มีเหตุผล หาสาเหตุไม่เจอเพราะไม่มีเหตุ และผลอะไรกูจะหาสาเหตุเสียงดาบชงเชงมาจากไหน งง ไปไหนจ๊ะไปไหน ไปไหนจ๊ะคนสวยไปไหนจ๊ะ โอ้ยเสียงดาบมาทีไรก็เจ็บปวดทุกทีเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ <laughs> เป็นไงพอจะพากหนังได้ไหมครับ อะไรวะ เฮ้ยเสียงใครตวัดดาบอะ นั่น เสียงตวัดดาบใครทำเหี้ยอะไร กูชักสงุดหงิดแล้วนะ มึงทำเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยเนี่ยเสียงตวัดดาบเฮ้ย เสียงตวัดดาบอยู่นี่ นั่น เฮ้ยอยู่ใกล้ๆหูเลย เฮ้ย นั่นมึงตวัดดาบนี่เอง มึง ตวัดดาบเหรอมึงตวัดดาบเหรอ มึงทำใช่ไหมมึงทำคนตายห่าหมดเลยเนี่ย เอากูดิเอาฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากู เฮ้ยมีดาบ เฮ้ย มาประลองกัน มา รู้ว่าที่เขาตายหากันหมดเกลี้ยงเนี่ยเพราะการประลองตรงนั้นใช่หรือเปล่า ใช่ไหม เลมอน แม่งยิ้มฟันแฉ่งเชียนั่นเสียงควักดาบเสียงชักดาบ ไม่ใช่เสียงชักว่าวแน่นอน ตัวไหนบักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ล มาเลย มา สิ้นสุดการสำรวจแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าสวัสดีครับสิ้นสุดแล้วจบแล้วแสบคอเหลือเกินสงสัยจะเป็นต่อมทอนซิลอักเสบแล้วมั้งเนี่ยกู